2 1 อุ้ยตำบักหุ่งพี่น้อง ปูดองสองตัว
ขอบคุณ
มีปิ้งปลากาพร้อมจ้ะเอาปลากาออกมาเลยเอาปลากาออกมาวาง
โอ
กินแบบบ้านๆนะมื้อนี้จ้ะ
้
อันนี้ปิ้งปลากา ปลากานะจ๊ะ ขึ้นชื่อของเรื่องความมัน แล้วก็สิมีปิ้งปลาค่อ ไก่นี่เก็บไว้นี่เนาะ
เก็บไว้ตอนแรกค่ะ กินบ่เบิดดอก
ซัวข้าวปุ้นลงไป
เอานี้ปลาค่อ
ปลาค่อจ้า
มีแคบหมูด้วย จ้าด มาเด้อพี่น้องผู้ใดก็ได้ ซุ่มแซว
แซ่บคัก เบิ่งเนื้อปลากาพี่น้อง นี่พ่อมักแท้ๆเด้อนี่ มันแซ่บปลากา
กินอาหารตามฤดูกาล
ปลากา
แซ่บบ่แซ่บเหลียวเบิ่งลูกก็ได้
ส้มตำของเรา เที่ยงนี้กินส่ำนี้แหละพี่น้อง แกะปูให้แหน่ มีไข่บ่
บ่มีไข่จ้ะตัวนี้ตัวผู้นี่ล่ะ
ตัวปูมันต้องมีไข่ดิ มันจะเป็นไข่เหลืองๆไหม
ไข่หรือมัน
มันเออ
มัน ก็เอิ้นให้มันถูกแหน่
โอ้บ่มี ไข่ บ่เหลียงปานใด
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่เอ้ยตัวนี้ตัวแม่นี่
ขอจัดนะ
แกะอีกบ่ตัวแม่น่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจัดสถานที่กัน เอาแกะเบิ่งก่อนนะมันบ่
เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ
นึ่ม ปิ้งปลากับมันค่ะ เออ อันนี้ ข้าวเหนียวจ้ำนี่ โอ้ มาเด้อกินข้าวนำกัน